สามค่าไตที่ผู้ป่วยไตควรทราบ ผู้ป่วยไตหลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่สามค่าไตนะครับ ที่เรานะครับสามารถดูได้จากตัวเลขที่จะบ่งบอกในสามค่าไตนี้นะครับ แอปจะพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักหรือว่าได้มารู้วิธีการดูค่าไตเพื่อที่จะเอาไปปรับดูแลตัวเองนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในแต่ละค่าเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรและเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับสำหรับผู้ป่วยไตนะ และก็ผู้ที่ดูแลผู้ป่วย ตัวแรกนะครับก็คือค่า ซี อาร์ นะครับ ค่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นการบอกสมรรถนะการทำงานของไตเรานะครับ คุณผู้หญิงค่า ซี อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนของคุณผู้ชายก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง หากว่ามากเกินไปก็จะส่งผลไม่ดีนะครับ มาดูในค่าที่สองกันนะครับ ค่า จี เอฟ อาร์ หรือบางที่นะครับเรียกว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ค่านี้บอกถึงอะไร ค่านี้นะครับจะบอกถึงเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเรานะครับ โดยที่ค่าปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเริ่มไตเสื่อมนะครับ ก็จะตัวเลขจะลดน้อยลงมานะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวแอปจะบอกลึกไปอีกในคลิปถัดไปนะครับ กับ ห้า ระยะของไต เพราะว่าค่าตัวเนี้ย จี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ จริงๆบอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ ค่าปกติเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยต่ำลงมาเนี่ยนะครับ หมอนะครับจะเริ่มคุยถึงเรื่องการวางเส้นฟอกไตแล้วนะครับ มาดูค่าสุดท้ายนะครับ ค่าที่สามก็คือค่า บี ยู เอ็น นะครับ บี ยู เอ็น ค่านี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับ ค่านี้ก็จะบอกถึงปริมาณยูเรียในเลือดเรานะครับ ถ้ามากเกินไปนะครับ ต้องลดตัวโปรตีนลงนะครับ และในค่าปกตินะครับของค่า บี ยู เอ็น ก็คืออยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นะครับ ถ้าน้อยกว่า สิบ ลงไปอีกนะครับ ก็อาจมีผลส่งผลต่อตับได้นะครับ ในหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้อีกนะคะ ว่าจริงๆแล้วค่าไตเนี่ยสามารถไปตรวจเองได้ที่คลินิกใกล้บ้านเลยนะครับ โดยใช้เงินตรวจเนี่ยก็แค่หลักร้อยเองนะครับ ผู้ป่วยไตที่ไม่ใช่ระยะสี่ระยะห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณหมอก็จะนัดห่างอย่างสมมติว่า มีผู้ป่วยไตที่อยู่ในระยะสามอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะนัดสามเดือนใช่ไหมครับ ไปหาคุณหมอทีนึง ในระหว่างที่ก่อนจะถึงคุณหมอนัดเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ว่า ในระหว่างก่อนถึงสามเดือนนะครับ ทั้งสามค่าเนี่ยมีตัวไหนมันเพิ่ม มีตัวไหนมันลดลงเยอะอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ป้องกันตัวเองถูก และก็จะช่วยในการชะลอการฟอกไตออกไปอีกนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่า หลายๆท่านเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับการอ่านค่าไตสามค่าที่แอปได้แนะนำไปนะครับ และหากท่านใดนะครับที่มีคำถามสามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีนะครับมีประโยชน์แอปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของแอปไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครครับ